สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาถึงโรงเรียนแม่จันวิทยาคมกันแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ครูต้นแบบกันค่ะ ค่ะ ซึ่งคุณครูต้นแบบของเรานะคะ ก็คือคุณครูสิงห์ทองชาวคำเขตค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะและตอนนี้อาจารย์ก็ได้อยู่ห้องนี้แล้วนะคะ
ค่ะ เราไปสัมภาษณ์อาจารย์กันเถอะค่ะไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์สิงห์ทองกันนะคะ
ขออาจารย์แนะนำตัวคร่าวๆก่อนได้ไหมคะ
เออ ค่ะ ถ้าเอาตั้งแต่เริ่มต้นคงเป็นประวัติตั้งแต่ เด็กเลยเนาะเริ่มเรียนจริงๆแล้วครอบครัวครูเนี่ยเป็นครอบครัวชาวนาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้รับการศึกษาระดับสูงเนี่ยจะมีน้อยแต่เนื่องจากคิดว่าพ่อแม่มี สมัยก่อนก็ไม่มีคำว่าวิสัยทัศน์นะ <laughs> แต่คือถ้าเทียบแล้วครูว่าพ่อแม่มี วิสัยทัศน์เนาะว่า <coughs> ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนกับตัวเองเป็นเนาะก็พยายามที่จะส่งลูกเรียนทั้งที่บ้านครูเนี่ย จะอยู่ห่างไกลตอนนั้นมีเรียนแค่ป .4 แค่นั้นเองแต่ก็จะส่งลูกไปอยู่กับน้าครูก็เกิดที่กำแพงเพชรนะคะแล้วก็จบป .3 พอป .4 เนี่ยจะไปเรียนที่ปทุมธานีซึ่งไปอยู่กับน้านะคะก็ใกล้ๆกรุงเทพแต่ก็ยังไม่ค่อยเจริญนะตอนนั้นนะคะก็เรียนจนถึง จบม .6 สอบศิลปากรก่อนได้ครูสังคมเหตุที่ชอบครูชอบเรียนสังคมว่าประทับใจครูสังคมตอนม.3 อ่ะ จะมีวิชาที่บอกว่าโลกของเราอ่ะมีความรู้สึกว่าทำไมครูเก่งจังรู้แบบเรื่องทุกส่วนในโลกแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากรู้แบบนั้นบ้างนะมันเหมือนกับ มันมีทุกอย่างสังคมสมัยก่อนมันรวมภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ครูรู้สึกว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นจุดที่เหมือนเรารู้ทั้งโลกนะคะก็คิดว่าครูสังคมเนี่ยเก่งตอนสมัยครูเรียนม.4 เรียนมาเรียนที่กำแพงเพชรปีหนึ่งปีนั้นนะเป็นปีที่หนังครูปี 2525 หนูอาจจะเป็น วุ้นอะไรอยู่
เป็นวุ้น
2525เป็นปีที่
ค่ะ
ครูโรงเรียนกำแพงเพชรนะคะจัดให้นักเรียนม.4 ไปดูหนังเรื่องครูดอย
อืม
แบบมันเป็นหนังเข้าโรงธรรมดาเนี่ยแต่เขาคงคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนาะก็จัดม.4 ทั้งระดับเลย10ห้องไปดูหนังเรื่องนี้แล้วมันก็เป็นความประทับใจทั้งที่ ไม่ค่อยมีภาพทางเหนือครูอยู่กำแพงเพชรก็จริงแต่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงคะครูไปเรียนปทุมธานีตั้งแต่เด็กๆเนาะก็จะประทับใจตั้งแต่หนังเรื่องคนภูเขาอะไรเงี้ยมันแบบมันใน
ชอบชนบทชนบท
มันชอบสไตล์แบบนั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะด้วยความที่ครูเป็นครูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยค่ะครูจะช่วยเหลือยังไงบ้าง
ช่วยเหลือยังไงบ้าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเนาะครูชอบเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครูไปเห็นกรีนพีซเนี่ยครูก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ก็ขอมีส่วนร่วมบ้างแต่ถ้าบอกไปรณรงค์อะไรก็ไม่ได้ไปกับเขาขนาดนั้น
อืม
ครูปีกว่าแล้วค่ะที่ครูจ่ายให้เขาตัดบัตรเครดิตเดือนละ500ทุกเดือนแล้วก็เพิ่งวันนี้แหละจะโดนอีก100เป็น600ทุกเดือน
ค่ะ
ถามว่าครูฐานะดีพอไหมก็ไม่ได้ฐานะดีนะแต่ว่า
อืม
ให้เราได้มีส่วน ช่วยบ้าง
ช่วย ด้วยความที่เราชอบอย่างนี้หรือเปล่าคะ
นะ ด้วยความที่เราชอบด้านสิ่งแวดล้อมคิดว่ามันจำเป็นอย่างเหตุการณ์ปี54เรื่องน้ำท่วมอ่ะมันทำให้เห็นสัจธรรมหลายๆอย่างตั้งแต่สึนามิที่ญี่ปุ่นแล้วทำไมญี่ปุ่น
อื ม
เสียหายขนาดนั้นแล้วเขา
ถึงตัวเลย
กู้คืนอะไรมาเร็วก็เพราะความมีวินัยของคนเขายอมที่จะไปยืนเข้าแถวแล้วก็รอรับน้ำ2
อืม
ขวดแล้วยืนมาเกือบทั้งวันแล้วทำไมเขาไม่แซงคิวอย่างเงี้ยเขาถูกฝึกเรื่องของความมีวินัยแต่บ้านเรามันปีเดียวกันนะแต่มันคนละเดือนพอเราน้ำท่วมอ่ะบนเชลฟ์ในห้างสรรพสินค้าไม่มีสินค้าอยู่เลยคนมีเงินก็ไปกักตุนมาไว้หมดจนคนอื่นก็จะไม่มีอย่างเงี้ยไม่มีจะกินเนี้ยเรา
อืมค่ะ คนอื่น ค่ะ
เนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของครูไหมจริงๆแล้ว คำว่าเป็นครูครูเนี่ยไม่ใช่คนที่แต่งเครื่องแบบอยู่ในโรงเรียนอย่างเดียวอ่ะพ่อแม่ก็เป็นครูคนแรก
ค่ะ
ครูตอนครูเรียนป.โทครูได้ทุนของสพทอะค่ะ
อืม
พอได้เป็น Master Teacher เขาให้คนที่ได้อันดับหนึ่ง ของเขตของแต่ละเขตนะคะได้มีสิทธิ์ไปเรียนแล้วก็
อืม
ได้ทุนเรียน 2 ปีได้ค่าเทอมเรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจออาจารย์คนหนึ่งเรียนกับรามคำแหงนะคะเขาบอกว่า ครูทุกคนเนี่ยเป็นครูของกันและกันคนทุกคนเป็นครูของกันและกัน ก็คือ เราอาจจะไปขอความรู้จากคนอื่นที่ไม่ได้ว่าเป็นครูตามตำแหน่งหน้าที่แต่เขาสามารถสอนเราได้แม้แต่นักเรียนครูว่าบางวันนักเรียนก็เป็นครูของเราได้นะทำให้เรา เราสะกิดอะนะสะกิดเราแม้แต่ลูกของเราเองหรือใครๆถ้าเรามองเห็นว่าสิ่งนั้นนะมันเป็นประโยชน์แล้วเรายอมลดอัตตาอัตตาคือความเป็นตัวตนของเราเนี่ย
ค่ะ มัน อืม
ถ้าเราคิดว่าเราเก่งแล้วเนี่ยเราคงไม่ฟังใครหนูคงเคยได้ยินเรื่องของ น้ำล้นแก้วถ้าน้ำล้นแก้วเนี่ยมันเติมอะไรไม่ได้เราต้องทำตัวเป็นแบบ น้ำครึ่งแก้วหรือน้ำที่มีน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเติมเข้าไปแล้วก่อนจะเติมบางทีเรารักทุกอย่างมันก็จะล้นเร็วเราก็ต้องกลั่นกรองเหมือ
น้ำครึ่งแก้ว พร่องแก้วค่ะ อืม
นข่าวสารข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงอาชีพครูเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือคนอันนี้ครูฟังมาจากคุณหมอศรีราชนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นแพทย์เนี่ยได้ช่วยเหลือคนป่วย แต่ว่าเขาก็เป็นอาจารย์หมอที่ได้ช่วยเขาบอกช่วยเหลือคนป่วยบางทีหมอหนึ่งคนช่วยเหลือคนป่วยได้ 4-5 คนในหนึ่งวันแต่ถ้าเป็นครูสอนหมอ
อืม
ครูจะสร้างหมอจำนวนมากแล้วก็ไปช่วยคนแสดงว่าเขาอะให้ความสำคัญกับอาชีพครู
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ ทำหน้าที่ครูแล้วครูก็ยังไปช่วยสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆน่าจะมาจากครอบครัวแต่ถ้าตอนนี้คือพระเจ้าอยู่หัว
อืมค่ะ
ค่ะ
นะถ้าเป็นบุคคลนะครูว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็น ไม่ว่าจะทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือ อาจจะว่าครูพื้นฐานแล้วมาจากลูกชาวนานะครู
ค่ะ
จะซึมซับกับภาพที่แบบข้าวออกรวงทั้งที่ทำไม่เป็นนะพูดถึงจริงๆแล้วคือเมื่อก่อนทำไม่เป็นเพราะไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาเห็นข้าวเหลืองๆที่ไหนจะคิดถึงบ้านอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเราจะผูกพันกับอย่างนี้
อืม
แต่พอมาสอนเศรษฐศาสตร์สอนเรื่องของทฤษฎีใหม่ที่แบ่งพื้นที่ออกเป็น30 30 30 10อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำบ้างพอมีที่ก็กลับไปทำแบบนั้นเด็กพวกเนี้ยเคยก็จะเห็นนะที่นาครูก็จะแบ่งสัดส่วนเป็นสไตล์อย่างนั้นนะคะ
อืมค่ะ
แล้วพอมาทำไม่ว่าจะเป็นวิจัยตัวนี้หรือเศรษฐกิจพอเพียงมันก็เหมือนกับว่าเราได้ทำจริงๆแล้วเราก็พูดได้เต็มปากกับนักเรียนถ้าเราจะสอนเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
นะ
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวทำทุกอย่างทำโครงการ มากมายมันทำได้แบบไม่เยอะเท่าพระเจ้าอยู่เราก็จะเลือกอย่างที่เราชอบ
ค่ะ
เลือกเกษตรเลือกของ การมีน้ำถ้าอุดมคติจริงๆพื้นที่ที่ทำอยู่เนี่ยอยากให้มีน้ำเหมือนน้ำตกแล้วไหลเวียนอันนี้คืออุดมคติแล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
ค่ะ
สุดท้ายคุณครู
ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงบุคคลที่จะเป็นครูในอนาคตไหมคะ
อาจจะทั้งเป็นครูที่อยู่ในระบบจริงๆหรือเป็นครูบางทีเขาเป็นนักบัญชีเขาก็เป็นครูได้นะถ้าเขาสอนหรือว่าเป็นเกษตรกรก็เป็นครูได้เนาะสำหรับคนที่จะเป็นครูไปก็คือต้องเป็นคนที่มีเมตตามีความรักกับคนที่
ค่ะ
ที่เราอยากจะมอบสิ่งดีๆให้เขาเนาะเพราะว่าเรามอบสิ่งดีถ้าเราไม่เมตตาเนี่ยเราหวังดีกับเขาแล้วเขาไม่ได้ตอบสนองเนี่ยเราก็จะโกรธเราก็จะเสียใจนะแต่ถ้าเราเมตตาแล้วเราพูดด้วยความห่วงดีสักวันเขาจะเห็นใจเราจะไม่ค่อยทุกข์มากกับอาชีพไง
ค่ะ อื
เพราะเราสอนเนี่ยเราก็ไม่ใช่ประสบความสำเร็จทุกอย่างสอนแล้วเด็กก็ไม่ใช่จะเชื่อฟังแล้วเด็กก็ดื้อมากกว่าที่ดื้อแบบนี้เพราะอะไรเขามันมีสิ่งที่เขาสนใจเยอะไงคะมันมีอะไรที่เขาอาจจะน่าสนใจมากกว่าการสอนของครูมากกว่า
ม ค่ะ ค่ะ
คำสอนของครูอาจจะเป็นคำที่โบราณเชยไปสำหรับเขาสอนให้เขารักนวลสงวนตัวสอนให้เขาเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยบางทีเขาคิดว่ามันเชยไปแล้วเขาก็ไม่เชื่อแต่เราคิดว่าเราสอนด้วยความหวังดีเราก็จะโกรธใช่ไหมถ้าเขาไม่เชื่อ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากแต่ถ้าเกิดเรามีหลักยึดสักอย่างดูพระเจ้าอยู่หัวสิท่าน เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเรายังทำได้ไหมแบบนั้นเห็นหลายคนนะได้พระเจ้าอยู่หัวเป็นแรงบันดาลใจแล้วเขามีแรง
อืม
ก็แค่หนูอย่างพวกหนูเป็นกลุ่มคนที่จะเป็นครูในอนาคต
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นครูที่ได้บรรจุหรือเป็นครู ในตำแหน่งอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรด้วยความปรารถนาดีผลตอบแทนมันอาจจะไม่ใช่ดีเท่าที่เราให้หรอกแต่เราก็รู้ว่ามันเป็นการสร้างคนสร้างให้คนคิดบวกนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะคิดบวกให้ได้คนคิดบวกเนี่ยบางทีอาจจะถูกมองว่าโง่ถูกมองว่าไม่ทันคนแต่จริงๆแล้วบางทีเราก็เป็นการเซฟตัวเองให้เราแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทุกข์มากอะเนาะ
ค่ะ
เนาะ
โอเค
บางทีใครว่าเราก็เราก็ทุกข์ทำไมเราคิดดีแล้วเนี่ยเขาทำไมไม่เข้าใจแต่ก็บอกว่าคนมันต่างกัน
อืม ค่ะ
เราอาจจะไม่ใช่คนที่เขาชอบก็ได้อย่างเงี้ยเขาถึงจะมองไม่เราแต่พอเจอมันก็เจ็บเหมือนกันแหละมันก็เจ็บมันก็สะอึกอะแต่เราก็จะมีหลักให้ตั้งต้นได้ว่า ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะ ครูว่าหลักธรรมทางพุทธศาสนาค่ะทำให้เราอยู่ได้โดยแบบไม่มีความทุกข์มากจนเกินไปมีความ
ค่ะ
ค่ะ
เพียรพยายามลองกลับไปทบทวนอริยสัจสี่แล้วจะรู้ว่าปัญหานะแก้ได้แต่มันจะไม่ได้แก้ได้ทุกครั้งที่เราเกิดปัญหาไงแต่พอแบบเราได้คิดทบทวนแล้วจะรู้ว่าทุกปัญหามีทางออก
ค่ะ อืม
นะคะนะ โอเคนะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์สิงห์ทองมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อาจารย์รู้จักอาจารย์สิงห์ทองมานานหรือยังครับ
อ๋อรู้จักมานานแล้วค่ะตั้งแต่อาจารย์ย้ายมาจากสันติคีรีนะคะก็มาอยู่แม่จันวิทยาคมนะคะ แล้วก็เจอกันในห้องสมุดนะคะอาจารย์ มาช่วยงานที่ห้องสมุดแล้วก็ชอบอ่านหนังสือก็เลยเจอกับอาจารย์สิงห์ทอง แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันนะคะ จากการที่ได้ ร่วมงานกันก็รู้นิสัยใจคอกันว่าแนวทางนิสัยแนวอะไรต่างๆก็ชอบหลายสิ่งหลายอย่างที่ใกล้เคียงกันนะคะ
รู้สึกประทับใจอะไรในตัวอาจารย์สิงห์ทองบ้างครับ
ประทับใจในความจริงใจของอาจารย์ค่ะ อาจารย์เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมาก จริงจัง ให้ความสำคัญกับการสอนมากนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆครูแล้วก็นักเรียนนะคะ ทั้งเรื่องของการวางตัวในชีวิตครอบครัวนะคะ อาจารย์ก็ ดูแลแล้วก็ วางตัวได้เหมาะสมมากค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเราก็สามารถเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิมจันตานามวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญาตา จันกจิตค่ะ
รู้จักอาจารย์สิงห์ทองมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่อยู่ม.4 อะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วค่ะ
แล้วได้ทำงานอะไรร่วมกับอาจารย์บ้างครับ
ก็เป็นที่โครงงานวิจัยเพาะพันธุ์ลำไยค่ะ
ได้ครูสิงห์ทองเป็นที่ปรึกษาในการทำโครงงานวิจัยค่ะ
รู้สึกประทับใจอะไรในตัวครูสิงห์ทองบ้างครับ
ชอบค่ะ คือครูเขาพาไปที่ลงพื้นที่จริงเลยไปที่สวนครูไปที่นาครูอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ ไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วพอวันที่เราลงสำรวจพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ ครูก็เอาข้าวกล้องนะคะของครูที่ครูทำอะค่ะมาให้ด้วย มีเสบียงให้ด้วย
น้องได้อะไรจากการที่อาจารย์สอนพวกน้องบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ ได้เยอะ ถ้าถามว่า ครูจะคอยช่วยเหลือตลอดค่ะ อย่างที่ไปอย่างเงี้ยค่ะครูก็เป็นคนพาไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีครูก็คงไม่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศอย่างนั้น แล้วก็มีเหตุการณ์ประทับใจอะไรหลายๆอย่างนะคะที่ได้ไปดูที่นาครูอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ตกคะนา
<laughs> คือมัน บางทีอะค่ะ อย่างเราทำอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ไปลงพื้นที่จริง แต่ครูคือพาเราไปจริง ๆ เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องประทับใจเหตุการณ์อะไรมากที่สุดคะ
ตกคะนา <laughs> ตกคะนาเป็น มันคือเราช่วงที่เราไปอะค่ะ มันจะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นข้าวก่ำใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเขาไถแล้วอะค่ะ แล้วเราก็เดินไปแล้ว ตอนนั้นเราก็เดินกันไปเป็นแถว <laughs> พอเสร็จแล้วก็เพื่อนเขาก็หกล้มค่ะตกข้างหน้า มีสนุกค่ะทำ
การสัมภาษณ์วันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ
เพื่อนๆคงได้อะไรมากมายจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ค่ะ งั้นพวกเราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ